วันนี้เราจะมารีวิวเมืองมด นี่ อันนี้เป็น
อ่า
เมืองมด
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเมืองมดกันเลย อ่า
อันนี้คืออ่านว่าเมืองมด ANT N นี่รูปมด ดูดีๆนะอันนี้รูปมดถือขนมปังกินอยู่ อันนี้ก็อะไรมั่วๆไม่รู้แล้วก็ อันนี้เป็นซุปเปอร์แมนมดนิ้วกำลังซ่อมอยู่อันนี้เป็นพระอาทิตย์ มืดๆเลย พระอาทิตย์มืดเพราะว่า ไม่รู้อะไร
อืมตัวเห็บเปล่า
พระอาทิตย์มาเน่า
ว่าจริง
<laughs> อันนี้เป็นจรวดขนมปัง อันนี้เป็นแซนด์วิชติดแล้วก็ตรงนี้เป็นแครอท นี้เป็น ขนมปังนี่เอามาปัดตัดเป็นแบบเนี้ยแล้วก็ยิงโดยซอสมะเขือเทศแล้วขึ้นไป อวกาศอันนี้เป็น อะไรนะ แอปเปิลอันนี้เป็นห้องสมุด นี่ห้องสมุดอันนี้เป็นห้องเก็บของอันนี้เป็นหนอนอันนี้เป็น หนอนกันแล้วก็ อันนี้เป็นด้วง
ไม่หนอนเยอะจังเลยลูก
หนอนแค่สองตัวเอง
โอเค
อันนี้ด้วงมาช่วยทำงาน
โอ้ด้วงทำงานด้วย
อันนี้มีเปิดไฟแล้วก็เนี่ยเปิดไฟฉายด้านใน
อืม
นี่
ทำไมเปิดไฟฉายมันมืดอ่ะ
อันนี้เป็น ตัวขุดเจาะมันก็จะเจาะจะไม่เจอแร่อะไรพวกนี้เยอะแยะเลยแล้วก็ตรงนี้เป็น
อืมอืม
มดนักขุดเจาะนี่
อืมอืมอืม
ส่วนเครื่องบินนี้นะ มันเป็นเครื่องบินตรงนี้เป็นไส้กรอกตรงนี้เป็นเครื่องบินตรงนี้
อืม เอาเครื่องบินอะไรมีไส้กรอกด้วย
ก็มันหาของกินมาทำไง
โอเค
แต่อันนี้เป็น อะไรอ่ะเป็นกระจก
อืม
แตกอ่ะแล้วก็อันนี้เป็น ขนมปังที่มันมาตัดเป็นแบบนี้แล้วอ่ะ อันนี้เป็นซอสมะเขือเทศพุ่ง อันนี้สมมติอันนี้คือแซนด์วิชใช่ไหมมันก็พุ่งไปแล้วก็ขึ้นแซนด์วิชแล้วก็บินไปเลย
อืมอ๋อขึ้นแซนด์วิชเลย
อันนี้คือห้องเก็บของนี่
อืม
มีดาบ มีอะไรดาบไส้กรอก อันนี้เป็น
อ่ากินได้หมดเลยป่ะในเมืองนี้
ไส้กรอกอันนี้เป็น
อ๋อมดมันขนมาใช่ไหม
ให้มันขนมา
อ๋อเมืองมดมันขนไส้กรอกขนแซนด์วิชมา
มันทำอันนี้บางทีก็ขนปืนของเล่นมา
โอ้ขนปืนของเล่นด้วยโอ้ยตายแล้วมดอะไรจะออกสงครามแล้วลูก
อันนี้ก็คือกระโดดลงไปแล้ว
อันนี้อะไร อัน
ก็เวลาจะขึ้นก็ขึ้นทางนี้
อันนี้มันอันเนี้ย
อันนี้ลูกมดนางพญาหมุนสปินเนอร์แล้วก็ไขไปด้วยงี้เดี๋ยวเปิดไฟนี้ด้วยตืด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 
นางพญา อ๋อเหรอ เปิดไฟเต้นด้วยเหรอ
อันนี้ก็เปิดไฟ
เกินไปแล้วมั้ง
แล้วลูกมดก็ขึ้นไปทางนี้
เอามันต้องขึ้นบันไดอ๋อ
รู้จักมดงานนั้น
โอเคโอ้โหมด แล้วนี้มดอะไรมั่วซั่วข้างล่างเนี่ยมดอะไร
อะไรนี่มันไข่อยู่ยังไม่ออกเลย
อ๋อไข่อยู่ยังไม่แตกมดออกลูกเป็นไข่อะ
อ้าวก็มันไข่
โอเค โอเคโอเค
ไม่เคยเห็นไม่เคยกินไข่มด
นางพญาออกลูกเป็นไข่อันนี้อะไรอ่ะมั่วๆเนี่ย
อ๋ออันนี้ก็บอกว่าเป็นมดนักขุดเจาะไงเป็นบอสตัวนักขุดเจาะแบบเจาะยิงเลย
โอ้บอสนะขุดเจาะนำทำงานใช่ไหมมดแรงงาน
ตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดตรงนี้ก็เหมือนกัน
อ๋อขุดเจาะ
มีสามงามเลย
อ๋อตกลงมดมันมีเครื่องขุดเจาะมันไม่ได้แบกขี้ดินขึ้นไปเองใช่ไหม
มันเอาของเล่นมันเอาเหล็กมาทำเล่น
โอเค อ๋อโอเค
แล้วอันนี้เป็นแว่นตาเป็นกระสิบแก้วแล้วก็ตรงนี้เป็นผ้าที่มนุษย์ทำตกแล้วมันก็เลยมากัดเล่น
อืม อืมอืม
แล้วก็เอามาเย็บเป็นแบบนี้แล้วก็
อืม
มาบังตาไงมันก็โดนติ้งติ้งติ้งไงนะมันโดนตา
อืม อืมเอางั้นนี่นะ แล้วมีอะไรอีก
แล้วมันก็โดนเกาะด้านบนที่มันเป็นเหล็กเนี่ยนะ
อืมโอเค แล้วมีหนอนลงมายุ่งวุ่นวายกับเมืองมดด้วยอยู่ข้างบนอ๋อเอามีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วอ่ะอันนั้นดอกไม้เหรอที่นิ้วอ่ะ
ไหน เนี่ย
อือฮะ
นี่มันหอ
ฮะ หอก
อันนี้เอาแร่มาทำ
อ๋อ อ๋อ มดก็ทำหอกได้เหรอ
อันนี้เป็นมีดดาบ อันนี้เป็นแก๊สน้ำตาอันนี้เป็นระเบิด
อืม อืมครบ พร้อมรบเลย นี่มาวางระเบิดบ้านพี่นพหรือเปล่าอันนี้เสร็จเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้ว
โอเคเรียบร้อยแล้วก็ bye bye ครับ
จริงๆอันนี้นะลงมา
อะไรอีก
ไม่ถึงตรงนี้มันก็วิ่งไปวิ่งมามันก็ขึ้นทางนี้ไม่ได้มันก็ต้องเข้าทางนี้เพื่อมาโผล่ตรงนี้ก็ได้หรือว่าแต่ปีนขึ้นไปทางนี้ก็ได้
มันลงอุโมงค์เหรอลูก อืม อืม
ตอนนี้ตรงนี้ไม่มีบันไดไงก็คือมาทางนี้แล้วก็ขึ้นไปสะดวกกว่าแต่ไปจ้าเองนะพยาก่อนแล้วก็บ๊ายบาย
อืมอืม
ก็มีเท่านี้นะ
โอเคครับ
โอเคสำหรับวันนี้ ก็อย่าลืม
เดี๋ยวแป๊บ
เขานี่เลย ครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย